เอาละครับทุกคนวันนี้เราจะมาปกป้อง Roblox กัน โอกาสอะไรด้วยกันอู้ มาแล้วไง หลุมดำแก อุ้ย อุ้ย มาดิ มาเต็มแม็กเต็มเหนียวเลยดิ เข้ามาเข้ามาให้หมด เตรียมพร้อมแล้ว อุ้ย เป็นบอสเลย แล้วมีโจมตีอัตโนมัติด้วย บอสตัวนี้มีชื่อว่าใส่แหลกเอ้ยไม่ใช่ใส่บู แต่ว่าความจริงก็ โอ้ยวิ่งไล่ฉัน มันวิ่งไล่กวาดฉัน มาสู้ตัวต่อตัวมา เออ เออ โดน เออ โอ้ยโดน โอ้ยโดนเบิร์นคอให้แล้ว เอาดิ เอาดิ อีใช้ปืนธรรมดามันไม่ได้ เออ ฮะ damage เข้าทีละ85ทำไมแรงกว่าดาบอีก มาหวดฉัน เอ้ย มาหวดฉัน เออโดน เออ เออเออโดนไปเด้โดนไป โดนไป เออแตกเออเออโดนทีละร้อยอ่ะ เออ จบ wave หนึ่งข้ามไปอีกยาว อุ้ยหลุมดำเกิดหลุมดำเกิดเมื่อกี้มันก็หายไปแล้วด้วย สาตอนแรกเริ่ม ไม่เกิดหลุมดำมา ตอนนี้เราก็อยู่ wave ที่สามถามว่า wave ที่สองไปไหนหรอผมข้ามเอง โอเค ต่อไปนี้เราจะข้ามไป wave ที่ห้ากันละบ๊ายบายรอ wave ที่ อุ้ยก่อนไป wave ที่ห้านี่หลุมดำแล้ว นี่ตีแหลกเลย เอ้าหายไปแล้วแป๊บเดียวมานี่ใช้ตัวดูดเลือด อือไม่ใช่ดีตัวเพิ่มเลือด ข้ามอีกแล้ว ผมขอเปลี่ยนใหม่กัน ถ้าผมเจอตัวใหม่ๆผมจะถ่ายให้ดู แล้วดูสิ มีเจ้าพี่นะเทพกล้ามตัวเบลอด้วย โดนพี่ โดนหมดเลย เออ โดนเป็นไง อุ้ยสองตัว2 รุม 1อ่ะโกงไหม โอ้โหเอาดิ เอาดิ ไม่ใช่ตัวช่วยด้วย เอาดิ เอาดิ เลือดมันโคตรไวอ่ะ เป็นไง เจ็บไหมล่ะ <laughs> อู้ตอนนี้เวฟที่สองแล้วป้ายข้ามอีกรอบอีกแล้วทุกคนจะไป อุ้ย พลังของนก มาแล้วกองทัพนก มีกี่ตัว โอ้90ตัว มาให้หมด ใช้แค่ดาบ อุ้ยนั่นมาเพียบเลย มาเพียบเลย90ตัวจริงวะนะ ตีก่อนดิ โอ้โหโคตรเบาอ่ะ ได้ยืนอยู่เฉยๆนะโอ้โห ได้อยู่เฉยๆเราปล่อยให้เขาตีฟรีเลยดีกว่า ไม่หรอกเรานี่แหละตีฟรีเราตีได้ <laughs> เราตีเรื่อยๆ โอ้ โคตรผ่านโคตรชิลเลยด่านนะ ผ่านชิลมากเลย แค่ปล่อยเขาเดินมาพอ แตกเลย โคตรไวคุณจะต้องสังเกตได้จากขวาบนบนนิดนึง ไม่หรอกความจริงมันก็อยู่ตรงนี้ เอาไม่แตกเลยสิวะ ข้ามอีกแล้วเพราะคลิปนี้ปกติผมเล่นดูก็25 กว่านาทีอ่ะ มันนานเกิน โอ้เดี๋ยวก่อนนะปลดล็อกอาวุธใหม่ ว้าว มันเหมือนปืนลูกซองอ่ะ โอ้ยิงทีปืนยิงทีโดนยิงสามไม่เจอหลุมดำเลย นี่แหละจะเป็นอาวุธหลักของเรา ตัวนี้ผมไม่ชอบก็คือตัวน้ำแข็ง เพราะผมโคตรเกลียดมันเลย มันทำให้เรา แข็งอะ แล้วเราตีไป โอ้นี่แหละมันเป็นอย่างนี้มันจะเป็นอย่างนี้โอ้แล้วก็โดดทำไม แตกไปดิแตก ข้าม เอาได้ไงมีตัววิ่งไวมีตัววิ่งไว ตัววิ่งไวใช้ปืนลูกซองยิงสัตว์ได้ โอ้ไม่นะมันลุมผมมันขี้โกงอ่ะ มัน10 รุม 1อ่ะ18 รุม 1ด้วย มาดิ18 รุม 1ต้องเจอลูกซองเอ้ย โดนหลุมดำไปหน่อย ชิว จำได้ว่าจำได้อยู่นะว่า ด่านปกตินี้มีบอสลิง ลิงจริงมันกินกล้วยด้วยแล้วกล้วยเราเดินแล้วเราเลือดลดอ่ะ เลือดลดไปทีละหนึ่งนะตอนนี้กล้วย ตอนนี้เลือดผม100นะเต็มอุ้ยหลุมดำเกิด ยิงมันเลย โดน ยิงอยู่ใกล้ยิ่งแรงนะยิ่งอยู่ใกล้ยิ่งแรงอยู่ใกล้ยิ่งอยู่ใกล้ยิ่งแรง เข้าไป200เลย300เป็นไงเป็นไง โดนไป โดนไปทีละ300อยู่ใกล้บอกแล้วผมเท แค่ตอนนี้ผมได้ของอุ้ยนี่เป็นบอสนี่จะเป็นบอสลิงนะโอ้ใช่เลยบอสลิง มาได้ไง monkey มาเลย monkey มาเลย ไหนไอ้ monkey monkey อยู่นี่ อย่าเข้ามา ไอ้ monkey เป็นไรชอบเข้าใกล้ เริ่มมาลดครึ่งหนึ่งนะกล้วย เอ้ยเข้ามาทำไมหนู โดนไฟแรงไหม นี่ไงโอ้ดูเลือดผมโอ้ยเลือดเหลือแค่ไขมัน เอออย่าเข้ามาทำไมมันวิ่งไว ตุยยังตุยยัง ตุยยัง ตุยดิตุยดิ มิสเกิน เมื่อกี้เห็น damage เข้าไป400โอ้สวยแล้วไง สวยแล้วไง โดนแช่แข็ง เวฟ เอามาหลบได้ โคตรโกงเลย มัน wave นี้โคตรเดือดอะ โคตรเดือดหรอกข้ามไป wave 20เลยแล้วกันดูครับ โอ้โดนไป200แม่จะข้ามไป wave 20สรุปได้อาวุธใหม่ มันจะทำอย่างนี้ได้ ใช่ครับมันยิงโคตรรัวโอ้ เอ้ยไม่ไหวแล้วยิงรัวแต่ผมก็ต้องกดเอง มันไม่มีปุ่มอัตโนมัติ โดนไปเด้โดนดูดไปเด้เลือดไหลเป็นน้ำอ่ะโอ้โห เอาแล้วไง wave ที่20แล้ว โอ้ตัวใหญ่ ดำอ่ะ ยิงตัวใหญ่โคตรมัน ปืนนี้ยิงตัวใหญ่โคตรมันอ่ะ แรงกว่าเยอะ แล้ว เข้าทีละ400อ่ะ เข้าทีละ400ตัวไม่โอ้โห ต่อไปเราจะข้ามไป wave สุดท้ายเลย เอ๊ะ เฮ้ยกองทัพนูบกลับมา จะยึด Roblox ไป โอ้180ตัวไม่เป็นไรหรอกแค่เพิ่มเป็น2เท่าเองข้ามเลย โอเคก่อน wave 30ผมได้ปืนใหม่มา มันคือปืนช็อตไฟฟ้า ช็อตจริงๆ Killing Machine ช็อตได้นานอยู่ หมดละ หม แม็กแล้วอะ สวยแล้ว กินแป๊บ เอ๊ะข้ามไป wave 30ต่อ เอาแล้ว wave ที่30พร้อมมาค้นพบ skill B เอ้ย skill D มันเป็นเหมือนบอลกิมกี่อ่ะ มาดิ มาเตรียมพร้อมฟัดอ่ะ พร้อมฟัดโอ้โหเลือด15,000เอา skill E ไปกินก่อนนี่มันบอสต้นเกมนี่ แรงไหม แรงไหมแรงไหม โดนปืนโดนปืน skill E โดนเป็นเม็ดเป็นเม็ดเลือด เป็น water เลย โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ ทีละสาม ทีเลย จะสับฉันหนอ skill E ไป โอ้ยโดนอีกแล้ว สุดท้ายโดน Killing Machine โอ้ยไม่ไหวแล้วเจ็บ Killing Machine อย่า ยังจะล่าเริงนะ ล่าเริงหรอ สู้หน่อย โอ้ย skill ชาร์จไปนะ เอากลับคืนไปโอ้ย จะได้ไฟ อี เอาดิ2 ต่อ 2โกงนะใครไม่มีโกงจริงมาใช้ปืนส่วนมันใช้ไม้ ส่วนเราใช้ไกล ไม่โกงจริงไม่โกงจริง ไม่สามารถเอาชนะได้ด้วยเหรอ เอ้าเฮ้ยมันแยกร่าง แยกร่างอย่างนี้ใครจะอยู่ ตัวปลอมนี่หว่า หนีโดนพ่นฟ้าไป โออีโอ้โดนเล่น มาก่อนกินโอเคเลย นี่มันโกงแยกร่าง โอ้ย เป็นภรรยาแล้วไง เข้าไปใกล้ขนาดนี้ โอ้โห ไม่ไกล อู้ เลือดไหลเป็นน้ำ มันไม่โกง ตายยังตู โอ้ย เป็นอะไรการเข้าใกล้ จบแล้ว เวลา 33 นาทีรอบนี้ โอ้ my god.